อัปเดตล่าสุดน้องลิซ่าค่ะ หลังจากที่ทาง YG ค่ะได้ปล่อย Money Dance Challenge ของน้องลิซ่าออกมาแล้ว ซึ่งคลิปนี้ค่ะก็คืออยู่ในชุดสีเขียวนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นค่ะน้องลิซ่าก็ได้มาอัพรูปภาพเป็นชุดเดียวกันค่ะ ผ่านทาง Instagram เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 64 ค่ะ เวลาประมาณ 4 ทุ่ม และแล้วค่ะ เวลาไม่นานใน TikTok ของทาง BLACKPINK ค่ะ ก็ได้ปล่อยคลิป Dance เพลง SG นั่นเองค่ะ React หลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ออกมาค่ะ น้องลิซ่าก็ได้มีการโปรโมทใน IG Story ของตัวเองด้วย ทาง DJ Snake ค่ะ ก็ได้มา repost ไปอย่างเร็วค่ะ ผ่านทาง IG Story และน้องลิซ่าค่ะ ก็ได้มาอัพลงใน Reel ด้วยใน IG ค่ะ ตามไปกดไลค์และก็คอมเมนต์กันค่ะ DJ เมียวเมียวค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกัน นอกจากจะมาไวแล้วค่ะ พี่งูก็ยังมีคนแซวๆอีกนะคะว่าแฟชั่นของน้องลิซ่าล่าสุดเนี่ยใน Money Dance Challenge นี่ค่ะ เสื้อสีเขียวแสดๆตัวนี้ มันช่างเป็นสีเดียวกันเลยค่ะ กับทางที่พี่งูค่ะได้ถ่ายใส่ MV SG นั่นเองค่ะ บางคนก็แซวค่ะว่าแหมตามกันมาติดๆเลยนะกับแฟชั่นสีเขียวเนี่ยประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่รู้ค่ะว่าช่วงนี้เขาฮิตสีเขียวกันหรือว่ายังไง เพราะว่าแบมแบมก็เซเว่นค่ะกับภาพนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเขียวทั้งภาพเลยนั่นเอง ไม่รู้ว่าช่วงนี้ค่ะ อาจจะอินกับการดูแลโลกหรือเปล่า ถึงใส่สีเขียวกัน ก็เป็นการแซวของแฟนๆเขานะคะ และล่าสุดค่ะทางดีเจงูก็เร็วมากค่ะ ได้ไปลงคลิปที่น้องลิซ่าเต้นเพลง SG ใน IG ของตัวเองค่ะ ยังไงก็ฝากไปกดไลค์ด้วย ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าค่ะ ที่ยอด follower ใน IG กำลังจะแตะที่ 65 ล้าน follower แล้วค่ะ ล่าสุดค่ะ ประมาณ 5 ทุ่ม 31 นาทีค่ะ 29 ตุลาคม 2564 อัปเดตยอด IG ของน้องลิซ่าค่ะ อยู่ที่ประมาณ 64,982,513 follower ค่ะ เวลาแค่ประมาณ 5 ทุ่ม 31 นาทีของวันที่ 29 ตุลาคม 64 เท่านั้นนะคะ เวลาไทย และก็คาดว่าอีกไม่นานค่ะ ก็คงจะแตะที่ 65 ล้านแน่นอน ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยค่ะน้องลิซ่า และเมาส์มอยค่ะ เกี่ยวกับการโปรโมทเร็วมากของพี่งูค่ะ ที่ล่าสุดค่ะ ก็ได้ลงคลิปเต้นเพลง SG ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ไวมากเวอร์ และ YG ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามารวมมากแม่ ก็ไม่รู้ค่ะว่าเพราะกระแสของข่าวต่างๆ หรือเปล่า ที่มีสำนักงานข่าวค่ะบอกว่า YG ควรที่จะโปรโมทน้องลิซ่าให้เยอะกว่านี้ แล้วก็ล่าสุดนี้ทาง UMG หรือว่า Universal Music Group เนี่ย ก็ได้ออกมาโปรโมทน้องลิซ่าค่ะหลังจากที่เพลงนั้นผ่านไปแล้ว 1 เดือน ซึ่งหลายคนค่ะก็แปลกใจว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เนี่ยแลดูโปรโมทแปลกๆค่ะ และก็อีกเรื่องนึงค่ะที่แปลกใจก็คือเดี๋ยวนี้ Account Social เนี่ยลงโปรโมทลิซ่ารัวๆเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนแอดมินนะไม่เกินจริงแน่นอนทำดีแล้วทำดีมาก แต่ก็อยากจะแอบกัด YG อยู่ เพราะว่ามันดีจนผิดวิสัยว่างั้นค่ะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะแปลกเลยทีเดียวนะเนี่ย